สบายดีพี่น้อง
ยางกับขาดอันยางขึ้นใหม่มาหมาดผมนี่ก็ได้สวัสดีครับพี่น้อง
มาแม่มาแม่มาแม่ ไปกับป้าจะเข้าไป
ป้าดำกำลังสิสั่ว
โอ้แม่
กระแป้งตอน
ดูแม่ทำไม กินแม่ดูแม่นะ
เออมาลายอย่างทูเนี่ย
มันไม่
อันทู <laughs> จ้า ป้าดำเห็ดยังป้าดำเห็ดยัง ป้าดำที่จำปุ่นอีกแล้วอู้ป้าดำนี่
บ่
เออไปเอาไป
ยัง
นี่มากล้วยหมากหนึ่งเจ้าได้จะโค้ง
สบายดีพี่น้องโอ้ยตามพี่น้องเอ้ย
นี่มากล้วยหมากหนึ่งเจ้าได้โค้ง
มนุษย์หูกินนี่ฮะแต่แนวกินแต่ละมื้อแต่ละวัน
อันนี้ป้าปาด
เอาประดำเนื้อมา
เอามาเครื่องนึงเนาะเออนั่น
เอาลูก
เฮ้ยซิมึงดูเขานะมันบูดแล้ว
เครื่องน้องหน่วยเลย
โอ้ยดู
ก็อยากป้อนข้ามขอว่าตักเขานั่น
ป้าปาดก็จะให้ไก่
ในตู้เย็นนี่นะ
ใช่มันนี่
ในตู้เย็นก็มีบ่
กินได้กินได้ครับเดียวตะเลงกินบ่ได้ดอกตู้เย็น
อยากกินมีตลอดมะม่วงมะยางมะกล้วยมะโม่
จ้าระวังคนกัดเด้อมันแข็งเลยขอให้เล่นซื่อๆ
จ้าจ้าจ้า โตโตโต
จ้า
จ้า
มื้ออื่นก็กินข้าวแลงอย่างในเมื่อ เถื่อน้องงัว
บ่ได้เปลืองเขาล่าง
ลงมาอยู่หลุมก็หกอยู่หลุมนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไปหลอกไก่มาก
ป้าดำอย่าไปใส่ลายเลยเพจเด้อสิบอกเด้อ
ไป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 มึงจะหน่อยใช่ไหม
เฮ้ย
เพชร
จะหน่อยยังลูก
เอาออก
โม่จะหน่อยยังไงโอ้
แมงเท่นตำกับมักหุ่งมือน่ะก็ยัง
กูได้ยินมันว่าจะเอาแก๊สมาใส่เครื่องสำอางมากูเลยเอาขยะลง
สุดท้ายลืม
ไปซอกกับมันเลย
ลืมแล้วก็แล้วเลย เอาสบู่ลงมาบ้างขายก่อนก้อนละ50,000
โอ้ยน้ำแข็งห้างอะไร
ป้าดำให้ปาด
แบบมีลงมาเหมือนจะ
ก้อนละ50,000สบู่เอาลงมาขายจะมากินก่อน
เออมันก็ลงมาขายในอีเที่ยว มึงก็แนะนำขายสบู่หน่อยค่ะเด้อ
ใส่แล้วดีใส่แล้วเห็นผลไม่เห็นผล
สบายดีพี่น้องน้ำลูกก่อน
บ่เห็นผลบ่คืนเงิน บ่เห็นผลกับบ่คืนเงินเห็นผลกับบ่คืนเงิน
เอากูบ่เห็นพ้นขึ้นเงินให้กูได้ไหมจ้ะ
บ่เห็นผลกับบ่คืนเงินอย่าง
เดียวพี่น้อง
อิหยังชิน
บ่เห็นผลจังไดมาโอ้
เห็นพ้นนี่จะพ้นยังบ่ได้ตก
บ่ได้ตกโอ้ย
โอ้ย
ลูกเงยอีนี่
เจ้าบ่ตกอยู่
ฝนตกแต่มื้อโต
บ่ตำยังก็เด่นนะ ตำถั่วกี่ขาวติ
ตำข้าวปุ้นค่ะใส่หมกถั่ว
เครื่องม่วงกับแซ่บัด
มาใส่น้ำจิ้มสุก
กินยังวะยังวะเองก็เจ็บ
มันหดหนึ่งก็จามโอ้ย
เองก็เจ็บท้องอยู่เด้อ
แต่กระถางอีหยังเต็มอยู่
ฝนตกเลยดำ ทำไปลบอยู่
อืม เองก็ว่า
ก็ยังให้ฝนตกแห้งๆแล้วก็ลมอึนๆปู้คักคือหยัง
เป็นหมูน้ำเอ็นอยู่เลยดำ
หัวกลางเว้นกับใครได้เฮ้ย
กลางคืนเนี่ยข่อย
จำมันอ้าวให้อดามมาพัวไปจ้ามันจะลมพัดจังสิพ้นสิตก้
โอ ยมันก็หาให้อาหน่อยกูว่า
ลมพัดตึงพัดตอง
เมื่อย่านแม่อยู่
เปิดมาของก็ได้2 วิ หายไปแล้วรอบนึง วิไป
เกินเนาะ
เป็นตา
มีเชียงแต่ความนอน
ต้นมิดกับเงียบน่ะ
มันประจับเกียงมันเสียนะปืนมันพอ
ต้นมีหลายกว่าบ่เว้ย
อืม
ตัวมันลงไปบางใดอีกแล้ว
มันคูณสองบักอันนี้เนี่ยมันคูณสอง
โอ้สามนกไปหาเหยียบแม่กับเต่า เหยียบลงไปผ่านตายเลย
ลี่ ลี่ ลี่
นี่ก็แจ๊กไปใส่บุ บ่เห็นสน
อ้าว อันนี้ปลา90 บาท
มีครบยังวะ
ขายปุ่นนะ มาใส่ถ้วยไว้ให้แน่บ่ได้ละเพชรสิตาย
เอาเลยปลาแดกมาเลยปลาแดกเบิดกันยังวะ
นี่เอ้ยปลาแดกเบิด
ไปไม่เรื่อย <coughs> น้ำปลากระเบิด
บ้าเบิด
น้ำตาลกระเบิด
น้ำตาลก็เบิดว้ายได้จังเบิดขอยเอาออกมือน่ะทงหน่อยหนึ่ง
เอา มันปรุงน้ำตาลเธออย่างนี้นะ
เขาใส่อีหยัง
นี่นะ
ยังแน่ก็เบิดนะ
น้ำตา น้ำตาลน้ำปลาปลาแดก
ไปเอามา
ปลา
พี่น้องเอ้ยขายของมันไม่ใช่ของเบิด
เออ
เออว้าว
นายนี่
ข่อยช่างก็ซื้อว่านนี่ไปสิเบิดจังได๋
ปลาแดกกับน้ำปลามา บ่ได้ปลาเป็นหน้าน่ะดิ
ผู้ถ้าเพิ่นตำกับพี่น้องเอ้ยผู้ ยืน
แต่เก่าเราเห็นนะกระปุกเลยเนาะ
สีเหลืองนั่น
เอาตัวเด้ภูเขาทองยังน่ะ ลองกินมือดู
กินคือแม่มินี่นะบ่ ผ้าสีเขียวเธอกิน
จังไหนก็ตัดเลยโทรศัพท์ถ่ายคลิปบ่ฮอดดอก บ่แล้วดอก
อะไร45 บาทนี่เอ้า
45 บาท 50ก็เอามาเลยนะ
เออเอาไปเนาะ เนี่ยแม่นก็แล้วลูก น้ำปลากะกวดน้อยพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้บอกขายของนะ กินน้ำปลากวดใหญ่ บัดพ่อขายแล้วนั่น
บัดขายบ่มีไผเอาขวดน้อยเลย
ขวดน้อยเต็ม วันนี้พวกมันซุมมาซื้อ พวกเขาเจ้าก็จะกินห่านโตใหญ่โลดได๋
โอ้ย มันจั่งได้เฮิงแน่เฮ้ย
ยายดำจ่ายให้ จ่ายค่าจิเล่ไก่เด้อกล่องหนึ่ง
45 บาท เอา 5 บาท
เอาเลยนะ เอาไปอีกเลย
5 บาทจ่ายไป
เอาตอนไหน
5 บาทตั้งแต่มื้อใดดำเอ้ย
ตั้งแต่มื้อเลขไทย
เฮ้ย บักคำเด้
บักนาว
บ่ได้อยู่นอก อยู่ลุ่ม อยู่ใต้
ตั้งแต่มื้อเลขไทย
มา อย่าให้กินหลาย หากะเซา
เหี่ยนะลูก มันสิเหี่ย
กูสิให้ลูกมึงติดพัดลมเลยนะน้อยเอ้ย เขาอยู่ในนี่
อย่าไปกินอ้างอ้ายบ่ลูก
ให้ลูกมึงซื้อพัดลมค้ำขามาก่อน น้องประดามเนาะ มันแฮงดี พอย่านซื้อมาตั้งอยู่ในห้องอยู่
เอาตัวใหญ่นะบ่
เออ 1,500 1,200 มาประดาม
ราคาใหญ่นะ
เขาซื้อมา 1,500 1,200
โอ้ย เจ้าเด็กเฮือนเอง เธอได้เฮือนบ่ เธอจะออกมา
ไม่ แม่ดึงขา เอาเงินมาจ่ายยาเส้นก่อน จ่ายยาเส้นก่อนจักบาท
มื้อนี้เธอกินเบียร์เลย เธอยังไหวเฮือนเอง
มื้อนั้นกูยังซื้อกินแกกูแช่เย็นเลย เออ เอานี่แหละ เจ๊บ้านเรามาซื้อ แช่มาซื้อเอง 10 บาท
ครัวอยู่นอกนี่บ่มักเด้
ซื้อเลขบ่ได้กินไปสู้เว้ย บอกให้ เฮ้ย อย่ามองมา เฮ้ย อย่ามองมา
เอา
มาให้แม่ดูดนำแน่ ไปให้แม่ชิมดู มันแซ่บอยู่ สั่งสายแดงก็บ่ฮอดเนาะดำเนาะ เออ ประหยัดขนาดนั้นเนาะ ไปอยู่กับสายแดกนี่
มา
บ่กินบ่ใช้เลย
มาอยู่กับเฮาแล้ว
อยู่กับเฮามีแต่แนวอยากสี
ไม่ใช่เอาสักแตก
พนักงานขายอยู่ใกล้แล้ว เขาบ่อยากกิน บ่ได้กินจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย ลูกดันความอยู่นี่
บ่ได้กินจักเทื่อ บ่วงกันอยู่เนาะ
หาเลี้ยงเบียร์ก็ได้เอ้ย
เอาหลอดน้ำป่าไป เอาหลอดน้ำป่าไป
บ่เล่นได้ดอดแซมทางพ่อได้ลูก
มันสั่งก็ ไก่ไปหาเงินมาจ่ายไก่
อยากได้อีหยังเดี๋ยวนี้นะ เอาห้ามกินได้ไว้แล้วก็ให้น้องเล่นหน่อยติลูกให้อ้ายเล่นหน่อยติ กินเบิดแล้วก็ให้มัน เนียนมันก็เลีย
กินไม่บ่ไปดูดอ่ะงานหัวแห่แห่
ก็ขี้ไม่รอดเลยต้นใช่นะ
ถามน้ำป่าให้ป้ากินมันจะมาถามน้ำป่า
เอามาโอ้ยทง
เอาลงให้แม่ประดำมาลงให้แม่เนี่ย โอ้
ดูดกิน
พี่น้องเอ้ยตำใส่กระแป้งสด อีกเลยอีกเคียวเอ้ย แม่เฮ็ดแบบนี้เนาะ ผัวฉันอดกินอีกแล้ว เผ็ดปานนั้นเว้ย หลังจากบ่เอาออกแห้งก็เผ็ดแฮง บ่พอปลาแดก ต้องใส่ปลาแดกอีก
จิ้มกันแม่เลย
โอ้ บ่จิ้มก็ฮู้แล้ว นี่เบิ่งสีมัน
จะน่าเอาลงไปสิ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง
แล้วบ่ทันใส่น้ำปลา ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาอันนั้นออกแล้ว